สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Impact Speed Park นะครับ มาร่วมงานเปิดตัว Tein ครับ Tein ไม่ได้เปิดตัวโช้คนะ เปิดตัวโรงงานนะครับ และเนี่ยเขาจะให้เรามาทดลอง shock up ของ Tein ว่ามีประสิทธิภาพแตกต่างจาก shock up จาก OEM อย่างไร และคันที่เราจะได้ทดลองขับ คันนี้ครับ Tesla Model Y ไปดูกันว่าต่างแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ ก่อนออกครับต้องแตะการ์ดก่อนนะนี่ Tesla โอเคปิดไฟการ์ดไป ไปสิครับ โอเค โมเดล Y นี่เราก็ขับมาน่าจะประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ คือจะว่าไปอาการเนี่ยเขามีจุด ให้เราเห็นละว่า เวลาขับผ่านลูกระนาดนี่ครับ เฮ้ย เห็นว่ารถมันเขย่านะ แต่ว่าไม่สะเทือนมาถึงตัวนะ นี่ก็ดีตรงนี้เป็นสลาลมนะครับ มีความเร็วผมใช้อยู่ประมาณ 20 กว่าเกือบ 30 นะครับ รู้สึกได้เลยว่าเกาะดีตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบนความเร็วต่ำเนี่ยตัวโมเดล Y ก็ค่อนข้างเกาะถนนดีอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยมันจะเห็นว่าพื้นที่เสียหายเนี่ยครับพื้นผิวที่แบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ มันเก็บรายละเอียดได้ดี มันดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี และนี่จังหวะเข้าโค้งแบบ ยูเทิร์น เฮ้ยเกาะหนึบแฮะ คือเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วสำหรับตัวเทสลาจริงๆอ่ะเราต้องได้ลองขับที่ความเร็วสูงนะ เพราะว่าจุดอ่อนของ โมเดล Y เนี่ยคือถ้าเกิน 120 ขึ้นไปเนี่ยอาการสั่นจะค่อนข้างเยอะ แต่เท่าที่ดูจากตัวโช้คของ Tein เนี่ยครับ นี่ลูดเลย โอ้มีเสียงปกปัก 2 ที แต่สะเทือนคุณเห็นไหมแรงสะเทือนเนี่ยมีแต่ไม่ถึงผมเยอะมากนะครับ คือหมายว่าตับไตไส้พุงเนี่ยยังสบายๆอยู่ แม่แบบเนี้ยพอ อยากลองขับความเร็วสูงๆเราจะเห็นชัดถึงความแตกต่าง อันนี้ได้มาขับแบบ สั้นๆในสนามนะครับเห็นนะเขาให้เรา2 รอบเนาะหรือรอบเดียว
รอบเดียว รอบเดียวหรือสองรอบอะ
ได้กี่รอบอ่ะ
สองรอบครับ
โอเคไป
อ๋อโอเคไปอีกหนึ่งทีครับ อีกหนึ่งรอบสั้นๆ อันนี้จะ ผ่านเนินลูกระนาดอีกครั้งหนึ่ง นี่ให้ดูกันชัดๆตัวรถอะเขย่าแต่ไม่สะเทือนถึงตัวเรา และคราวนี้ผมจะกดแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในสถานีสลาล่มนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 30 กว่า เฮ้ย ทรงตัวดีมาก นี่จะเพิ่มความเร็วขึ้นนิดนึง นี่นะ และตรงนี้จะเป็นโค้ง สำหรับ U-turn นะครับ นี่ เห็นไหมเห็นการทรงตัวการเกาะถนนนี่คือเห็นได้ชัดว่า เนียนขึ้น นี่ครับแต่จริงๆจะให้เห็นชัดจริงๆอ่ะต้องไปที่ความเร็วสูง นะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวจะตรงนี้เป็นลูกระนาดเล็กๆอันนี้ขับผ่านแบบเบาๆเหมือนเราขับธรรมดาทั่วไป นะ คือระยะการยืดหดยืดหดอย่างเงี้ยครับ มันดูดซับได้ดี ฟึ้ง ใครมี Tesla Model Y มาลองเปลี่ยนดูได้ แล้วจะเห็นความต่าง แต่จริงอ่ะต้องลองความเร็วสูงการันตีได้เลยว่าคุณจะเห็นความต่างที่ชัดเจนนะครับ เสร็จจาก Tesla ครับมาต่อกันที่ Mu X Mu X นี่เราก็ขับมาหลายรอบแล้วนะ นี่ เดี๋ยวคราวนี้มาดูนะว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Tein นี่ ให้ดูชัดๆนะว่าเปลี่ยนโช้คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีมากเดี๋ยวยังไม่ได้ขับ ไปออกตัวกันไปนะครับ คือ เอาเป็นว่า Mu X เนี่ยกับเรานี่ก็คุ้นเคยกันมาในระดับหนึ่งเลยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลอง อันนี้จะเป็นการลองสั้นๆในสนามนะนี่จุดที่เป็นลูกระนาดเมื่อกี้เห็น การสั่นสะเทือนไหม เห็นนะ แล้วตรงนี้คือจังหวะ โอ้โห โอ้โห สลาลม คือ หมุนกันแบบ หมุนสาวพวงมาลัยเยอะมากอันนี้โดยพื้นฐานเพราะเมื่อกี้เราลงมาจากเซตเทสลานะครับมันหมุนง่ายกว่ากันเยอะเลย แต่ อย่าไปเปรียบเทียบแบบนั้นก็ขออนุญาตให้มาเปรียบเทียบกับ ตัว Mu X เดิมถ้า Mu X เดิมเนี่ยเมื่อการลักษณะของการโยนตัวเมื่อกี้เนี่ยครับจะโยนหนักมากแต่เนี่ยพอ เปลี่ยนโช้ค หนึบขึ้นชัดเจนมาก นี่แล้วดูจังหวะ ตรงนี้คือการเข้าโค้งต่าง การโยนตัวการให้ตัวน้อยคืออัตราเร่งเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะ Mu X อะเร่งมันก็ไม่ค่อยมาอยู่นะครับแล้วโดยปกติเนี่ยช่วงล่างเขาจะแบบยวบยวบย้อยๆหน่อยแต่คราวนี้ อาการยวบย้อยหายไปเลยนะ นี่ ดูโอ้โห เบรก นี่พอเบรกอย่างเงี้ยปกติจะมีการโยนตัวด้วยอันนี้ หายไปเลย โยนแบบนิดเดียวมากนี่ ตัวนี้ใช้โช้คตัว 4x4 นะครับเป็นรุ่น ตัวนี้ใช้โช้ครุ่นตัว 4x4 ครับ รู้สึกได้เลยว่าหนึบขึ้นแน่นขึ้นนะครับ แต่มันเร่งคือเราดันขับเทสลามาไง เนี่ยแล้วเนี่ยมันเร่งไม่ออก เร่งไม่ออกแต่จังหวะเจอ อุปสรรคบนถนนเนี่ยเห็นชัดเลยว่า แตกต่างแล้วเนี่ย ดูการ โครงของตัวรถเนี่ย มีอยู่นะแต่มันยังเกาะให้ความรู้สึกที่เกาะถนนมากขึ้นกว่าตัว shock up เดิมของ มิว เอ็กซ์ ที่ติดรถมานะครับ โดยเฉพาะเนี่ยผมชอบจังหวะเบรกมาก เวลาที่เราเบรกเนี่ย การยุบตัวของตัวรถเนี่ยน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วเนี่ยเวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ยครับเวลาทิ่มแรงนิดนึงการโยนตัวยังมีอยู่ไหมมีอยู่ แต่มันดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม เนี่ย แบบชัดเจน นี่ดูจังหวะพุ่ง นะ เห็นไหม นี่คือผ่านตัว อุปสรรคที่อยู่บนถนนนะครับเป็นเหมือน ที่เขาเอาคาดเอาไว้เนี่ยเสียงตึงตังมี แต่ถามว่าสะเทือนมาถึงตัวไหมมีบ้างเล็กน้อยไม่หนักเท่าปกตินะครับก็ถือว่าโช้คช่วยไว้ได้นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการชิมลางขับแบบสั้นๆให้รู้ถึงความแตกต่างนะก็เห็นชัดนะครับว่าการทรงตัวดีขึ้นการดูดซับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้นความนุ่มนวลแน่นอนว่าอาจจะลดลงไปคือตัวรถเนี่ยจะ firm และแน่นขึ้นนะครับสำหรับตัวระบบช่วงล่างหลังจากแค่เปลี่ยนโช้คมานะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงแนะนำว่าให้มาลองขับดูนะครับหรือลองรถเพื่อนที่เขาเปลี่ยนแล้วอะแล้วคุณจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับสำหรับ การใช้โช้ค Tein 1ชุดนะเพราะ Tein เนี่ยจะขึ้นชื่อในเรื่องของความ นุ่มหนึบ นะครับแล้วก็ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีบางทีเนี่ยบางรุ่นอาจจะแข็งไปสักนิดนึงนะครับแต่เขาสามารถปรับจูนได้นะ ติดต่อทาง Tein ประเทศไทยนะในการปรับจูนแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น Thailand Spec ด้วยมีรุ่น Japan Spec ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น Thailand Spec อันนี้ชัดเจนนะก็เลือกรุ่นให้ดีนะครับว่ารถรุ่นไหน ใช้โช้คตัวไหนเหมาะกันอย่างไรนะครับอ่ะ ก็เรียบร้อยนะวันนี้